สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมคุณยายขี้มูกโป่งกันอีกครั้งนะผมวู้เย้ และวันนี้ผมเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยพี่ผ่านในบทง่ายไปใช่ไหมแล้วต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันมีบทยากด้วยนะผมไอ้เกมแนวเนี้ยมันจะมีโหมดยากตลอดเลยใช่ไหมพวกแนว obby อะไรเงี้ยมาครับผมทุกคน โหมดยากว่ะ ได้ยินคืออะไรตอนนี้พี่รู้ทางแล้วฮะบอกเลยไม่มีอะไรแล้วค้นหาคุกกี้เออเหมือนเดิมนั่นแหละลืม หุยอะไรวะ ลงทางลัดไม่ได้ด้วยหุย <laughs> ทุกคนมันมีอะไรหนืดๆด้วยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลย มาดิ
Give me them cookies back!
มาดิก็ล็อกดิล็อกดิล็อกดิ ล็อกก่อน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 คุณยายล็อกก่อน โอ้โอ้โอ้คุณยายอย่าเหนื่อยเนี่ย <laughs> หลานไม่ได้แกล้งนะคุณยายเหนื่อยเองไปแล้วครับผมทุกคนจังหวะนี้นี่ไง โอ้ยระดับความยากครับผมเรียกว่าได้มันมีอะไรเพิ่มเข้ามานะผม เป็นเหมือนกับอะไรหนืดน่าจะโดนแล้วมันจะน่าจะหนืด ๆพี่ว่าเอา
Granny's coming to get you.
เอาเดี๋ยวพี่ลองดู นี่ไงพอโดนแล้วมันจะหนืดๆครับผม โอเคเข้าใจละอุ้ยอะไรวะเนี่ยสายไฟ ใช่ป่ะ ชิบหายแล้วโอ้ยโอ้โหว่าแล้วไง โอ้โห <laughs> นี่เลยครับผมหมดยาก โอ้โหตรงนี้ไม่มีปัญหาตรงนี้ไม่มีปัญหา เหมือนเดิม อ๋ออะไรวะเนี่ยมันขึ้นมาบังอ่ะ หุยหนู <laughs> มีหนูด้วยครับผมเอาดิ เอาดิหนุกดิหนูเอาดิหนุกดิหนูปะโถ หุยอะไรวะเนี่ย เหมือนเดิมอะเอ้ยอือหือวู้แค่นั้นแหละ เอ้า เออนั่นแหละเพื่อน <laughs> เราก็โดนตรงนั้นแหละจะบอกให้ เราโดนตรงนั้นเลย อะไรเหนียวเหนียววะเนี่ย โอ้ยไม่รู้ใจโอ้โหแค่โดนนะเว้ยตอนเล่นโหมดง่ายมันก็อืมไม่ได้ยากอะไรครับผมแต่โอ้โหอันนี้คือแบบ โอ้โหของ จริง
Give me them cookies back!
กูกี่แบะ <laughs> คุณยายฉันจะลงหลุมขออภัยด้วยขออภัยด้วยที่คุณยายเดินช้านี่ไงเป็นไงเล่าโถ่เอ้ย โอ้โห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  ตู้ไปทำอะไรให้วะ พี่จะวิ่งไงวะ เอ้ยพี่ว่าพี่วิ่งเร็วแล้วนะนี่ไงเป็นไงเล่าเป็นโอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหแม่งมีกงจักรด้วย เออปามี่ใจเย็นปามี่ใจเย็นปามี่ใจเย็น ไปแล้วไปแล้วฟึบฟึบ วนวน เออนั่นละเป็นไงเล่า พี่ต้องมาวะต้องมีโอ้โห ฮะ ดีนะมาเริ่มตรงนี้เออ เฮ้ยถ้าถามว่ามันมันยากเหมือนไอ้ไอ้คุณตำรวจไหมพี่ว่าไม่ยากว่ะ จริงๆนะ ไม่ได้แบบ โอ้โห มัมมี่เชื่อเด้อมันยากเหมือนคุณตำรวจนั่นแหละแค่ยังไม่ถึงโอ้โหใช่ใช่ทุกคนมันยากเหมือนคุณตำรวจนั่นแหละ เฮ้ยตุลปวดหัว โอ้โหสมาธิไม่มีว่ะ เฮ้ยทุกคนเป็นร้อยวิแล้วเว้ยพี่ไม่ผ่านนะดิวะตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ย เออโหมันก็กระโดดง่ายๆนี่หว่าปามี่เนี่ย เฮ้ยพี่มันตันตรงนี้เป็นร้อยวิเลยนะเว้ยทุกคนแม่งต้องตัดว่ะคลิปอะจริงๆคือแบบ จะเล่นแบบเร็วๆก็ได้แต่พี่กาไม่ถูกจริงๆครับผมเมื่อกี้อ่ะ อืมแกขัดแกขัดตรงอื่นโอ้โห เฮ้ยลูกตูจะไปหลบยังไงวะเนี่ย หุยแล้วตูจะไปหลบยังไงวะเนี่ยเพื่อน นี่เหรอพี่เราวิ่งบนนี้เหรอ นั่นละนั่นละพี่รู้ละพี่รู้ละ โอเคอ๋อมันต้องวิ่งบนบันไดอะผมโอ้โหมีแบบนี้ด้วยเหรอ ถามจริงแล้วแม่งบันไดโคตรสูงเลยเว้ยโคตรจะเสียเวลา ไม่ไหม โอเคครับผม คือถ้ารู้ทริคมันอะเออหือรู้ทริคตายทุกจุดครับผมทุกคนตายทุกจุดนะโอ้ยให้มันได้อย่างนี้ มาเลยมาเลยผีซอมบี้ มาเลย ฉันรอบที่แล้วฉันไปทางไหนวะฉันก็อาจจะลืมก็ได้นะ ผ่ายแล้วเหมือนจะทางตัน ไปแล้ว จริงๆนะเว้ยถ้ารู้ทริคมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นครับผม ต้องไปหลังบ้าน
Give me the cookies back!
คุกกี้ ไม่ไม่ให้อะไม่ให้อะคุณยายผมไม่ให้คุกกี้กลับไปหรอกผมไม่ยอมหรอกก็ผมจะรีบไปก็ผมจะรีบไป
Granny's coming to get you. What?
โอ้ยอะไรล่ะคุณยาย อ๋อมันมีหนูนี่หว่าโอ้โหโอ้ในท่อมันมีหนูนี่หว่าทุกคน เอาละครับผม โอ้โอ้โอ้นี่พี่มาแก้ตรงอื่นไงตรงนั้นพี่เสียเวลาไปเยอะมากครับผมจริงๆไอ้ตรงอืมนั่นแหละพี่คิดว่ามันจะแบบนิดๆหน่อยๆนะ ตอนนี้พี่จะตัวเสียเวลาไม่ได้เลยครับผมนี่นี่เป็นไงนี่เป็นไงนี่วุ่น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 เป็นไงดูรถแรงดูรถแรงแซงทางโค้งโอ้โห โอ้โหโอ้โหดูจังหวะขึ้นดูจังหวะขึ้นนี่นี่โอ้ยโอ้ยเป็นไงนะทำเซียนเหมือนเรียนมาเหมือนเรียนมาเออนั่นแหละกระโดดสูงๆมามี่กระโดดกระโดดสูงๆวับเข้าให้เป็นไงเล่าวุ่นเรียบร้อยอุ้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 ยตรงนี้พึ่งตรงนี้พึ่งตรงนี้ไม่ค่อยเตียนยังไงก็ไม่รู้ เรียบร้อยครับผม โอ้ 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 โอ้โหตูลืมทุกทีเลยโอ้โห รอบที่แล้วมันวิ่งไปได้นี่ว่า รอบนี้ไม่ได้ว่ะทุกคนโอ้ยบ้านคุณยายนี่ทำไว้หนีโจรกลัวโจรเข้ามาหรือยังไง เอาละครับผมถึงรอบท้ายแล้วคือพี่แบบ ทำเวลาแย่จริงเพราะพี่แบบไม่จับจุดมันไม่ถูกไง มาเถอะมาเถอะแกรดี้แดดจอน เล่ เล่ นี่ไงเอาคุกกี้ไปกิน เอาคุกกี้ไปกินอยากได้คุกกี้นักเหรอนี่ไงอุ้ยอุ้ยอยากได้คุกกี้เหรออยากได้คุกกี้เหรอ มันต้องโด่งๆมันต้องยิงโด่งๆหน่อยเว้ยนี่เป็นไงอ่ะอุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลังตึมเอ้ยไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาดิเอาดิอุ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เออเออเรียบร้อยครับผมโอ้โห โอ้เย่ โอ้โหจบครับผม ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา โอเค เคลียร์ครับผม กินคุกกี้เพิ่มพลังก่อนฉันกินคุกกี้เพิ่มพลังก่อนตอนนี้ฉันมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะและฉันก็คิดว่าฉันนั้นจะขี่รถคมสวนอ่ะฉันฉันเป็นตัวนี้ก็ได้อ่ะ โอ้โหฉันเป็นคุณตำรวจนะทุกคน <laughs> ฉันจะไปจับผู้ร้ายโดยรถคันเล็กๆนี้ฉันจะไปแล้วนะ หนึ่งไปแล้วครับผมโอ้โหนี่ไงฉันมาแล้วพวกแกใครเป็นผู้ร้าย <laughs> ใครเป็นผู้ร้ายฉันจะจับให้หมดเลย <laughs> ก็โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็ต้องจบไปครับผมกับแบบคุณยายขี้โมโป่งนะเรียกได้ว่าคุณยายนั้นโอ้โหหมดยากนี่ตึงเกินครับผมก็ถือว่าตึงอ่ะมันบางจุดพี่ไม่รู้จริงๆครับผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับผมก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมขอขับรถไล่จับโจรก่อนครับผมทุกคนวู้ฮู้ไปแล้วครับผม <laughs> เป็นตำรวจชั่วคราวเว้ย